ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพาทุกคน มาชมไม้ประดับที่เราทำการรดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะคะ ตอนนี้ต้นของเขานะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะนี่ค่ะทุกคน แค่มีสองสิ่งนี้ก็ทำให้ไม้ประดับสวยได้นะคะ ใช้ได้ทั้ง ไม้ยืนต้นไม้ประดับ ผักสวนครัวนะคะทุกคน น้ำมังคุด ก็ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสองสิ่งนี้ ก็ทำให้ต้นไม้ เจริญงอกงามแข็งแรงดีนะคะ ค่ะ ทุกคนนะคะถ้าทำไว้ ใช้ดีมากเลยนะคะกับ ต้นไม้และผักสวนครัวทุกชนิดนะคะนี่ค่ะ สำหรับน้ำมังคุด เชื้อรานะคะจะใช้ดี ส่วนน้ำจุลินทรีย์ จะทำให้พืชผักเจริญงอกงามมีสีที่สวยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะทุกคนจากใบเป็นสีเขียวนะคะตอนนี้ก็เป็นสีแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เพื่อนต้นของเขานะคะ นี่ก็เป็นน้ำมังคุดนะคะเราจะ นำมาผสมเพื่อรดน้ำ ไม้ประดับกันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทุกคน ผสมลงไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนรดที่โคนต้นนะคะ แล้วเราก็นำมารดใบของเขานะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะได้ สีที่เป็นแบบนี้นะคะเพื่อน ค่ะ ต้นของเขานะคะทุกคน ค่ะต้นนี้ก็สวยนะคะทุกคนนี่ค่ะใบของเขานะคะเพื่อน ต้นนี้ เพิ่งจะปลูกไม่นานนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ ราดไปที่โคนนี้เลยนะคะ ทุกคน ราดนี้เลยนะคะ ใบของเขาเริ่มใหญ่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ทีแรกใบไม่ใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อน ใช้น้ำจุลินทรีย์กับน้ำมังคุดนะคะลดเป็นประจำนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ